โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Pokemon การ์ดเกมกันอีกแล้วนะครับทุกท่านนี่เลย เซตใหม่แล้ว นี่เป็นชุดที่ เอ่อ ชุดที่เท่าไหร่วะ นี่เป็นชุดที่เจ็ดนะ ชุดที่เจ็ด ซอร์ด แอนด์ ชีลด์ วี อ่า ชุดที่เราเปิดไปเมื่อคราวก่อน มันคือชุดที่แปด ใช่ไหมนี่คือชุดที่เจ็ดนะ พอดีผมหาซื้อชุดที่แปดไม่ได้แล้ว สงสัยคนกวาดซื้อเรียบไปเลย เกลี้ยงเลย ไม่มีร้านไหนมีเลยครับ ผมเลยซื้อชุดที่เจ็ดมา ตอนแรกก็จะซื้อไอ้นี่แหละ ที่มันเป็นหมาคาบดาบอะแต่ว่ามันหมด ก็เลยซื้ออันนี้มาเปิดก่อนแล้วกัน เอ่อ การ์ดแบบสุ่มห้าใบนะ นี่เขาเขียนอยู่ แล้วก็ในในสุ่มนี้ ในถุงนี้ ในซอง ในซอง จะมีธาตุพืช ธาตุไฟ ธาตุน้ำ แล้วก็ธาตุอะไรอะ ธาตุมืดป่ะ ใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหมธาตุมืด อ่า ไม่มี ไม่มีธาตุพลังจิต นะ โอเค ซอร์ด แอนด์ ชีลด์ วี เฉยๆนะ แล้วข้างหลัง เออ ผมเพิ่งมาสังเกตนะ ว่ามันมีเขียนอยู่ตรงเนี้ย เห็นนะ เอช อาร์ เอส อาร์ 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 คืออยู่ในแบบเท่าไหร่อ่ะ เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ สุ่มเจอยาก ส่วนสุ่มเจอง่ายก็มี R กับ U แล้วก็ สี่ พวกของแรนะ แล้วเหมือนเดิมครับทุกอย่าง อืม เหมือนเดิมทุกอย่างครับ นำเข้าจากญี่ปุ่นครับ ไทย เอามาขาย แปลไทยแล้วก็มาขายใช่ไหม เซตของไทยก็จะอ้างอิงจากญี่ปุ่นนะ ของฝรั่งก็ของอิงเรียกว่าอิงนะ ของฝรั่งก็จะคนละแบบกับของญี่ปุ่น ของเราจะเป็นแบบเดียวกับญี่ปุ่นเลย โอเค เราจะไปเปิดกันทั้งหมดสี่ซองนะ ไป ตัดซองอีกเหมือนเดิม เหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ ตัดซอง เราจะตัดตูดซองเพื่อให้ซองมันสวยงามเหมือนเดิมนะครับ ถ้าไม่ตัดหัว ไม่ตัดหัวซองเพราะว่าเนี่ยหัวมันมีเยอะนะ ที่จริงก็จะฉีกก็ได้นะ แล้วแต่ตาม ตามแต่ถนัดของแต่ละคน ผมถนัดตัดนะครับ ไป เอาละครับ ตัดเสร็จที่เรียบร้อย พร้อมกับใส่ถุงมือครับ เราก็จะมาแกะ ไม่ใช่แกะ สุ่มเปิดอีกแล้ว ขอบอกไว้ก่อนนะ คราวนี้มันไม่เหมือนคราวที่แล้วนะ เพราะว่าคราวนี้เป็นแบบสุ่มห้าใบ คราวที่แล้วมันสี่ใบ แล้วการันตี การันตีขอบทองด้วยคราวที่แล้วอะ แต่คราวนี้มันไม่การันตีอะไรเลยครับ ผมอาจจะไม่ได้อะไรเลยก็ได้ หรืออาจจะได้อะไรเลยก็ได้ ไปดูกัน เอ่อ วันใจ ตัวอะไรอะ ลูกไก่เหรอ วันใจครับ พื้นฐาน ซึม ยูกิคาบุโตะ เอ้ย ยูกิคาบุริ อ่า ยูกิคาบุริ ตัวอะไรครับ ธาตุพืช ซึม โรคอน โรคอน ธาตุไฟครับ จิ้งจอก เหมือนในเกม Pokemon ไหม ตัวต่อไปแทบจะไม่ต้องลุ้นอะไรมากมายเลย เอ่อ โดราเปียนครับ อือหือ โดราเปียนน่าจะสุดแล้วละมั้ง เหลืออีกใบหนึ่งนะ โดราเปียนก็สวย แต่มันไม่ ไม่ฟอยเลยเลย ซึ่งตัวสุดท้ายครับ บูเบิร์น โดราเปียนแล้วก็บูเบิร์น นี่เลย เป็นตัวอะไรครับ ไก่เหรอ ไก่สวมเกาะเหรอ หรือว่าตัวอะไรอ้วนๆ บลูเบิร์น หมดแล้ว บูเบิร์นคือตัวสุดท้ายครับ มีทั้งหมดห้าใบ ว้า ไม่ได้ฟอยเลย เว้ย ไปซื้อ ไปซื้อตัวนั้นก็ไม่มีร้านไหนที่จะมีขายเลยครับ สงสัยเขาเก็บไว้แหละ ผมว่าเขาเก็บไว้ราคาขึ้น คอยคิง ปลามีมงกุฎคอยคิง ที่ล่าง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 ต่อไปมันจะเป็นในนี้ป่ะ เป็นที่เป็นมังกรน่ะ เป็นตัวใหญ่ๆอ่ะ ซึม ซันจิก็มา ซัด เอ่อ ไม่ใช่ซันจิเดซัน ซัด ซัจจิบุ ชิ ซัจจิ <laughs> มูชิ ซัจจิมูชิ อ่ะ ไม่ใช่ซันนะ ซัจจิบุชิ เออ นกก็มา ฮาโทโบ ฮาโทโบ หรือฮาโทโบ นกนก อึง คามาสึโจ คามาสึโจ สึโจ ปลาเหรอ อันนี้เป็นร่างหนึ่งนะ ร่างแรกจะเป็นตัวอะไรวะ ซึม โอร็อก โอร็อก ระเบิดพืช ไงท่าระเบิดพืช เงียบเลยครับ โอร็อกคือตัวสุดท้าย ไม่ได้ฟอยล์หรืออะไรเลยครับ ไม่ได้ฟอยล์หรืออะไรเลยแม้แต่ตัวกระเดียว ตัวกระเดียวเลย เออ เงียบกริบ เงียบกริบ โอ้ย แย่แล้ว แย่แล้ว อุตส่าห์เปิดตั้งสี่ซองแล้วเนี่ย เปลี่ยนเป็นเปิดห้าซองไหมครับ <laughs> นี่ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะ ไปดูต่อดีกว่า จิกุซากุมะ หัวร้อน skill หัวร้อนเหรอความสามารถหัวร้อน <laughs> เฮ้ยดูความสามารถมันดิความสามารถหัวร้อน ใน turn ฝ่ายเรา เมื่อนำการ์ดนี้จากบนมือวางลงบน bench จะใช้ได้หนึ่งครั้ง วางตัวนับ damage หนึ่งตัว บน Pokemon ของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวยังไงวะ ไม่ค่อยเข้าใจ ไปต่อเลยดีกว่า เอ่อ ดา รุมักกะ ตัวอะไรธาตุน้ำครับ ดารุมักกะ หมัดเยือกแข็ง ซิงหมัดเยือกแข็งก็เจอ ยาโทโมริแล้วกัน กิ้งก่าไฟ ยาโทโมริ ยาโทโมริ ปล่อยไฟ ซิงกลายเป็นผ้าคลุม เอ่อ ไม่ใช่ผ้าคลุม ผ้าพันคอรุกโชนครับ เฮ้ย ได้อยู่นะ มีคนใช้ไหมอันนี้ครับ การ์ด item ติด Pokemon ใช้ติด Pokemon ฝ่ายเราหนึ่งตัว ติดได้หนึ่งใบ และติดไปตลอดด้วย ช่วยอะไรอ่ะ เมื่อ Pokemon ที่ติดตั้งการ์ดนี้อยู่บนตำแหน่งต่อสู้ และได้รับ damage จากท่าต่อสู้ของ Pokemon ฝ่ายตรงข้าม จะทำให้ Pokemon ที่ใช้ท่าต่อสู้นั้น เป็นสภาวะไม่ <laughs> ไม่ไปกลายเป็นเต่าทองครับ เฮ้ย อีออฟ อีออฟที่เราเคยได้ไง อุ๊ย ทำไม เอิ่ม อีออฟที่เราเคยได้ไงครับ เห็นไหม เห็นไหม แต่ว่าที่เราเคยได้มันจะเป็นวิงวิงอ่ะ นะ ที่เราเคยได้เป็น V V Max หรือ V เนี่ยแหละ ถ้าจำไม่ผิด นี่คือร่างสองของ E off ที่เราได้สวยกว่า หมดแล้ว E off คือตัวสุดท้าย แย่แล้ว แย่แล้ว ฟอยเฟยไม่มาเลย ใบสุดท้าย E off นายช่วยอวยพรให้เราด้วย ซิง เอ้ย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 เห็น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  เห็นแวบแวบโอ้มา มา ซองนี้มาครับ ซองนี้มาครับ ซองนี้มา อ่า โทซาคินโตะ ซองคือคินโตะ โท โท โทซาคินโตะ ปลา ปลาทอง ปลาทองมีเขา นาย นายเอาธาตุมืดมาให้เรา วันใจ เฮ้ย วันใจได้ไปแล้วนะ มีวันใจสองตัวแล้ว <laughs> วันใจสองตัวแล้ว ไป ต้องจับงี้ไหม หรือ หรือ จับงี้มันเมื่อยมือ <laughs> จับงี้มันเมื่อย จับงี้ไม่เมื่อยมือ โอเค วันใจ ตัวต่อไปวันใจ วันใจแล้วก็เป็นกระต่ายไปสิ ฮิ ฮิบานี่ ฮิบันนี่ บันนี่นะ เป็นกระต่ายแล้ว เอ่อ ฮิบันนี่ อ่า ฮิบานี่ อ่า ฮิบันนี่ ฮิบันนี่ครับ ฮิบันนี่ ออกเสียงถูกไหม อ้าว มาแล้ว มาแล้ว อะไรอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ย เหนื่อย ดูก่อน ไบวูรู ไบวูรูครับ ไบวูรู วูวูรู อ่า ไบวูรู <laughs> อ่าน พยายามสะกดอยู่ <laughs> ไบวูรูครับ มาแล้วครับ V ตัวแรกของสี่ซองแรกที่เราเปิด วันนี้ นี่ วันนี้ สี่ซองแรกที่เราเปิดวันนี้ จะ V เอง มันก็จะวิ่งวับแค่นี้เองนะ มันไม่เหมือน V Max เนาะ V Max นี่สวยเลย เป็นแค่ อาร์ อาร์ เองนะ อาร์ อาร์ แปลว่าอะไรอ่ะ ผมขอดูที่ผมจดมาก่อน R แปลว่าอะไร อาร์ อาร์ ก็คือหายาก อ่า Double Rare นี่คือ Double Rare คือการ์ดหายากอยู่เหมือนกัน ส่วนอันนี้มัน U แล้วก็ U แล้วก็ U ก็คือ U ก็คือ เอ่อ การ์ดปานกลางหา หาได้ปานกลาง แต่รู้สึกมันได้ง่ายนะ โอเค ไบวูรูเราครับ ไบวูรูเรา เฮ้ย เหนื่อย ได้แค่นี้เองครับ อย่างนี้เราจะใส่ซองยังไงเนี่ย เพราะว่ามันไม่มีตัวที่มันยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมเลยครับ เอาไงดี ผมจะเอายังไงดีครับทุกคนครับ ผมควรจะทำยังไงดี เพราะมันไม่ได้ฟอยล์ที่แบบว่ายอดเยี่ยมมาเลยอะ รู้สึกไม่อยากเก็บเลยอะ ถ้างั้นเราก็ใส่เจ้าตัวนี้ไปก่อน เจ้าตัวนี้ใส่เข้าซองไปก่อน ชืบชืบ ดูสิ ชืบซองมันดูด แพะ แพะ มันเป็นแพะครับ หรือมันเป็นแกะ เออ อ้าว มันยังเหลือ ยังเหลือถังน้ำอยู่อีกอันนึงครับ ผมลืมเปิด <laughs> ยังเหลือถังน้ำอีกอันนึง ถังเต็มเปี่ยม อันสุดท้ายของเจ้าแกะ ไบวูรู เจ้าแกะตัวนี้ได้ถังน้ำ สมุดใส่การ์ดเราไม่พอใส่เนี่ย ดูสิ เราได้อะไรมาเนี่ย เราไม่ได้ตัวอะไรที่มันยอดเยี่ยมเลยครับ เนี่ย ก็มีไอเทมเนี้ย ผ้าคลุมลุกโชนใส่เข้าไป อืม ผ้าคลุมลุกโชน อันนี้ก็เป็นมอนเตอร์ โอ้ย ชนอีกแล้ว ขอโทษ เขาขอโทษ แล้วก็เนี่ย ดูสิ ได้อะไรมาเนี่ย ธาตุไฟ อ่า รวมเข้าไป แยก แยก ส่วนอันนี้ก็ธาตุพืช นี่ธาตุน้ำ ธาตุพืช อ้าว ธาตุธรรมดา ไร้ธาตุ เขาเรียกไร้ธาตุกัน ไม่ได้อะไรเลยซอง บลูเบิร์น ธาตุไฟ ธาตุมืด วันใจมีสองใบ ธาตุพืช สงสัยเล่ม เล่มผมไม่พอใส่ ตัวนี้เหมือนจะมี เหมือนจะมีในเล่ม ในเล่มน่าจะมี หรือผมหาซอง หาซองถูกๆมาใส่พวกนี้ดีไหม เนี่ยพวกเนี้ย เพราะว่าผมว่ามันเยอะแล้วเนี่ย จะให้ผมใส่ซองมันคงจะ มันคงจะหยิบไม่ขึ้นครับ งานดูกัน นี่หัวทิ่ม หัวทิ่ม <laughs> หัวทิ่มอีกแล้ว เพราะซองผมมันแพงนะ <laughs> ซองที่ผมหามามันแพงนะ นี่เลย เอายังไงดีนะ มันไม่ฟอยเลยอะ หรือเราจะไปคิดก่อนขอผมนั่งคิดก่อน ผมนั่งคิดแป๊บหนึ่ง ดูดิ เยอะนะเนี่ย ตอนแรกกะมาใส่สี่ใบเอาไงดีนะ ใส่ซองปะ ไหนๆก็ไหนๆละ ผมใส่ซองให้หมดเลยครับ โอเค เราจะไม่ทิ้งกัน ผมจะไม่ทิ้งปลา นี่ปลาคอยคิง คอยเป็นคิง <laughs> เฮ้ย จัดเด็ก จัดเด็กมีแต่ปลาทั้งเด็กเลยก็โอเคนะ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำเป็นปลา เออ เสร็จแล้ว ไม่ได้ตัวเทพๆ ไม่ได้ตัวเทพ โอ้โห หยิบยากมากเลยพอใส่ <laughs> พอใส่ซองแล้วหยิบยากมากเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะเรียงอ่ะนะ ตัดไปก่อนนะ นี่แหละครับ นี่คือสิ่งที่ได้มาของสี่ซองวันนี้ เออ เหนื่อยเลย ได้ V มาตัวเดียว ดูสิ ดูการสุ่มของเขาสิ หรือมือเราหยิบมาไม่ดีครับ <laughs> การสุ่มของเขาดู โอ้โห สี่ซอง ได้ไบวูรูมาครับ วูรู เออ ไบวูรู เจ้าแพะ เอาล่ะ เราไปใส่เล่มมะ ถ้าใส่เล่มคงไม่พอแน่เลยผมว่านะ เดี๋ยวลองไปใส่ดูปะ ใส่เล่มดู หยิบสิครับ หยิบยากมาก ขอบอกว่าหยิบยากมาก โชะ ธาตุไฟ โชะ ธาตุมืด โชะ ธาตุน้ำ เฮ้ย ธาตุน้ำเรา เราไม่มีเลยนี่ว่า โชะ โชะ โอเค ของเราอีกเหมือนเดิม ซึม โอ้ย นี่ไง อีออฟนี่ไง อีออฟตัวนี้ไง อันนี้เป็นร่าง วี แม็ก สรุปแล้ว เราจะใส่อีกที่หนึ่งแล้วกัน ซองนี้มันได้การ์ดไอ้นี่เยอะเนาะ เราใส่ทางขวา นี่เลยทางขวา ไว้ข้างล่าง ไว้ข้างล่าง ได้ใบเดียว นอกนั้นก็ตัวธรรมดา ธรรมดา ไว้ด้านหลังเลย ตัวธรรมดา ธรรมดา นี่ ไอเทมของเรามีเพียบ ไอเทมของเรามี ถังน้ำ นี่ถังน้ำเต็มเปี่ยม และก็ผ้าพันคอเต็มแล้ว ไอเทมเต็มแล้ว สงสัยผมต้องหาซอง ซองใส่แยกแล้วล่ะ นะ ต่อไปก็หมดแล้ว เจ้าพวกนี้ควรจะใส่เข้าไปในเล่มไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยพังพังพัง ถ้าธรรมดา ถ้าธรรมดา ผมหาอยู่ ผมหาอยู่ นี่ นี่ไง นี่ไง มีตัวไหนที่เป็นร่างนี้ไหม ไม่มีแฮะ ร่างหนึ่งคือ มาเมพาโตะ มาเม พาโตะ ไม่มีอะครับ ร่างนก ร่างนกนั้นไม่มีตัว ซิม ใส่ตรงนี้แล้วกัน เนี่ยชนอีกแล้วนะ พอกล้องมันขวาง ถ้าจะให้ใส่หมดนี่ปัญหาเกิด น้ำครับ ธาตุน้ำ ธาตุน้ำต้องให้พื้นที่เขา พื้นฐาน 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 ร่างหนึ่ง มา พื้นฐานก็พื้นฐาน ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปครับ ชึม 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 โอ้ย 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 ชึม โอเค พื้นฐานใส่เรียบร้อย อันนี้ร่างหนึ่ง ร่างหนึ่ง โอ้ย ผมนี่กดผิดกดถูกเลยทีเดียว ต่อไปธาตุพืช ผมเห็นอยู่ อ้าว กลายเป็นธาตุธรรมดา นี่ธาตุพืช ธาตุพืชธรรมดาที่เราใส่ไว้กันนะ มีไหม ก็มีอีออฟกันนะที่มันตัวเด่นๆ ส่วนพวกนั้นก็เป็นร่างพื้นฐาน อีออฟร่างหนึ่ง ไว้อย่างนี้ก่อน เฮ้ย หรือเรามีเต่าทองปะ ไม่มีนะ นี่ร่างหนึ่ง ใส่ไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวไว้ผมไปคิดทีว่าจะไว้ตัวที่ไหน นี่พื้นฐาน พื้นฐาน ใส่ไปในเล่ม ตั้งใจจะเก็บแต่พวกไฟฟอยล์เนี่ยที่จริงอ่ะ เฮ้ย ธาตุไฟ เรายังไม่มีหน้าที่เป็นธาตุไฟเลยนะ นี่ธาตุน้ำ นี่ไชนี่ของเรา ธาตุไฟครับ ลองเพิ่มธาตุไฟเข้ามาครับ เพราะ เพราะคราวที่แล้วเราไม่มีธาตุไฟเลย นี่ธาตุไฟ บันนี่ธาตุไฟ จิ้งจอกธาตุไฟ กิ้งก่า ยาโทโมริ เรายังไม่เคยได้นี่เลยนะ ไอ้มังกรอ่ะ มังกรอ่ะ มังกร บลูเบิร์น มังกรที่มันเป็นชื่ออะไร มิโตคังเงะอ่ะ มิโตคังเงะ โอเค ธาตุมืดไปดูกัน ดูธาตุมืดสิ ธาตุมืดก็ยังเหลือช่องอยู่นะ มีตัวไหน ที่พอจะเข้าพวกกันมั่ง นี่ไง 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 นี่ไงข้างล่าง อ้าว ชื่อเหมือนกันเลยแต่ รูปเป็นคนละรูปครับ อ่า ชื่อเหมือนกันเลย อะไรกันเนี่ย ไว้ฝั่งนี้แล้วกัน ไว้ฝั่งนี้แล้วกัน โอเค โอ้โห ดูได้มาสองใบเลย ใส่ไว้ข้างบน ใส่ไว้ข้างบน ชึม โอเค หมดแล้วครับ สรุปแล้ว สี่ใบนี้เราก็ได้ นี่ อ่า สรุปแล้วเราก็ได้ไบวูรูมา <laughs> ไบวูรู ใบเดียวของสี่ซองที่เป็น V แบบ ฟอยฟอย <laughs> ไปดีกว่าครับ ปิดเล่มเลย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ ปิดคัมภีร์